สวัสดีจ้า อ.ยางศรี
สวัสดีครับ
เป็นจังได๋ทางนั้น
ฮ้อนคักสาวบ้านนา
ฮ้อนคัก
ฮ้อนคักฮ้อนแน่
เลขจังได๋ก็เป็นตาซังแท้ มาตำอยู่เทิงฟ้าแต่บัดนี้เลข
เลขก็จักมันเป็นจังได๋บุ 466 เกิดเลยหันหัว อวยหัวขึ้นจ้อย
มันมาไป 99 จังซั่นล่ะ หือ อ
จักแล้ว ก็บ่รู้นำ ลูกกลมๆ เนาะ
โอ้ย ผู้เพิ่นแล่นมันคือสิได้กินได้อยากอยู่เนาะ
มันก็สิได้ทั้งสองเด้งสามเด้งพุ้นแหละ
พุ้นตั๊ว หมานบ่ล่ะทางนั้น
บ่แล้ว
โอ้ย อเอ้ย ทางนี้เทิงเป่าฮอดน้ำ เทิงได้ยาดม จักสิว่าจังใด บ่มีคำสิเว้า พอแต่ออก 99 แล้ว
คือกันนั่นล่ะ
94 95 ก็ยังบ่ว่าเด้ 99 พะนะ โอ้ย
94 95 มันบ่ได้ดอก
มันดังโพดแม่นบ่
แม่น
อัน เป็นตาได้บ่ล่ะมื้อนี้ คือจังใด
ได้ตั๊ว
ได้ตั๊ว เอาตั๊ว ก็ฝากความหวังอันน้อยๆ ไว้คือเก่าตั๊ว สายแล่นแหม อ
เฮ็ดหยังอยู่
เฮ็ดหยังอยู่ ก็ลี้แต่อยู่ในบ้านนี่ติ มันฮ้อนแหม
เออ
ไปไสได้ อยู่ไสน่ะ อยู่ทุ่งนาหรืออยู่เฮือนจ้า
อยู่บ้าน อยู่บ้าน โอ้ พุ้นละ ช่วงบ่ายๆ รอสิค่ำจักหน่อยจังสิออกไปเอา มันไปเดี๋ยวนี้บ่ได้ดอก มันฮ้อน
มันสิตายแดดเนาะ โอ้ย ระมัดระวังดูแลเจ้าของเด้อ คนสวอยตายแดดหลายแล้วเด้จ้า ตายอีหลีเด้ ตายขี้หลีเลยเด้จ้า
นั่งอยู่ในฮ่มก็บ่ได้ดอก ฮ่มก็คือฮ่มซื่อๆ เดี๋ยวเบิ่งลมก็อุ้มแต่แดดเข้ามา
แม่นจ้า แม่นจ้า เอากะซั่นเฮาไปงวดวันที่ 16 เมษายนนี่ สงกรานต์ปีนี้ ปีใหม่ไทยให้มันหมานเด้อ
ฝนตกบ่
ว้าย บ่ตกแล้วจ้า บ่มี มีแต่ จ้า
คือมืดอยู่ทางพุ้น
มืดอยู่ บ่ตกจ้า
ทางพี้ก็บ่ตกดอก มีแต่ลม
คือกัน โอ้ย
ลมคักลมแน่
ลมคักลมแน่ ไปเฮาตามต่อ เอาไปฝากไปต้อนเบิ่ง
สายวิ่งสายแล่นเนาะ
จ้า สายวิ่งสายแล่นบ่ขาดทุนแน่นอนเนาะ อเนาะ
ครับ ครับ
จ้า
จับคู่ไว้ก็พอเป็นแนวทาง
จ้า
ถ้ามักคู่ใดคู่หนึ่งก็จั่งเอา
ค่ะ
ถ้าบ่มักก็ลองไปไว้เบิ่ง เดี๋ยวนี้มันเป็นจั่งใด มันคือบ่เข้าวะ
เอ้า มันเปลี่ยนศักราชใหม่ อเอ้ย ปีนี้มันปีเบิ้ล
เอาเลขเด่นเด้อ
จ้า
เลขเด่น 584
584
เลขวิ่งก็ 4 กับ 5 เด้อ
เลขแล่นนี่ 4 กับ 5 จ้า
ครับ สายวิ่งสายแล่นก็คิดว่างวดนี้ก็บ่พลาดอีกดอก
บ่พลาดคือเก่า แต่ว่าจับคู่ให้ไปจับจอบซ้อมเบิ่งเอา
แม่น ก็ตัวใดตัวหนึ่งแหละ ก็คาดว่าก็สิมาคือเก่านั่นแหละ
ค่ะ
4 กับ 5 เด้อ บนล่าง
จ้า
จับคู่กัน 14
14
15
15
58
58
24
24
48
48
28
28
27
27
17
17
ครับ มีแค่นี้แหละ
จ้า
เลขในตารางก็ 741
741
5 ตรงเลข 4
5
8 2 อยู่ข้างล่างนี่แหละ
8 กับ 2 จ้า อยู่ใต้ล่าง โอ้ย
ครับ
เลขในตารางแถวด้านบนคืองามแท้ล่ะ 741 นี่แหม
เอาสามตัวเนาะ
จ้า
สามหาง
ค่ะ
814
814
529
529
630
630
ครับ เอาไปพิจารณาญาณเบิ่งเด้อ ที่อยู่ไกลอยู่ไกลก็ได้
แม่นจ้ะ แต่ว่างวดว่างหันให้เด่นมี 8 มี 8 กับ 9 มันก็มา 9 คักๆ เลยล่ะเนาะ ผู้ใดได้ก็ได้
ครับ ครับ มันคล้ายๆ กันกับเลขงวดที่มันออก 52 นั่นนะ
จ้า
มันมีได้เลขวิ่งได้ 5 กับ 6 6 ก็ไปอยู่หลักร้อยคือ 652
จ้า
ข้างล่างก็ 55 เลยเนี่ยนะ
มันคล้ายๆ กัน
งวด 99 ก็คือกัน 8 กับ 9 9 จ้า ก็แล่นไปอยู่หลักร้อย
แม่นบ่ อันงวดว่างหันให้เด่นมี 1 มี 9 มี 8 เนาะ 1 ก็แล่นไปอยู่หลัก
แม่น
นึก มันหลายๆ อย่างคือว่าละเลขกลมๆ เนาะ ให้ 096
นะ อยู่หนึ่งสามตัวพุ่น
โอ้ย นายหลาย นายหลาย จักสิว่าจังใดนี่ล่ะ เขาเอิ้นว่าอันกลมๆ
ครับ ครับ ครับ
สู้ต่อ
อยู่ไกลอยู่ไกล ขอให้พิจารณาเอาเด้อ เลขที่จับคู่ก็ได้ ถ้ามักคู่ใดคู่หนึ่งก็เลือกเอาจับเอา
แม่นค่ะ
หรือเอาเบิ่งก็ได้ แต่ว่าเลขวิ่งเลขแล่นนั่น สายวิ่งสายแล่นนั่น บ่ละ คือสิบ่ลาบ่เมื่อยดอก
แม่นค่ะ
4 กับ 5 เด้อ
4 กับ 5 จังใดก็มาให้เห็นตัวใดตัวหนึ่งเนาะ
ครับ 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 ถ้าตัวใดเพิ่นมาดีๆ ก็เอา 4 กับ 5 นี่ล่ะไปประกบโลด
ค่ะ จับใส่โลดเนาะ
ครับ
ปีนี้ปีเลขเบิ้ล จอบเบิ่งดีๆ จอบเอาดีๆ ค่ะ
นี่ปีเลขเบิ้ลเนาะ สาวบ้านนา
ปีนี้ปีเบิ้ล
11 จะดูวันนี้ก็ได้
แม่นจ้า ปีนี้ปีเบิ้ลเด้จ้า จอบดีๆ เด้อ ก็ว่าอยู่เด้ งวดว่าหั้นสิเบิ้ล สิเบิ้ลหยัง แต่บ่ได้คิดว่ามันสิไปจุฟ้าปานนั้น 99 มันออกยาก
ครับ
6996 เฮาก็บ่อวยหัวเนาะ เฮาก็ 6996 อยู่หั่น 66 อยู่หั่น 99 เฮาบ่คาดถึงซั่นเด้
ปี 66 เป็นไงมาอวยหัวจ้อย เป็น 99
แม่น แม่น โอ้ย เป็นจังซั่นเนาะ เอา บ่เป็นหยัง อ.ยางศรีสู้ต่อ เลือดนักสู้
ครับ
จ้า
ครับ ครับ
ก็รักษาสุขภาพเด้อ อ.เด้อ อากาศมันร้อน
ครับ สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีค่ะ